สวัสดีครับทุกๆคนก็พบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องจริงจังกับเรื่องแดก วันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาหาของอร่อยๆยามค่ำคืนครับ วันนี้ผมก็พามาแถวสะพานซังฮีนะครับ หรือเรียกกันว่าสะพานกรุงธนนะครับ ผม ก็มากันที่ร้านแรกนะครับ เป็นร้านลาบ ส้มตำ อร่อยเด็ดมากๆนะครับ ก็เป็นร้านเล็กๆ ร้านรถเข็นเล็ก ๆ นะครับ แต่รสชาติเนี่ยไม่เล็กนะครับ อร่อย สะใจทั้งเยอะพริกเนี่ยหอมข้าวคั่วหอมๆคือพริกกับข้าวคั่วที่เนี่ยทางร้านเขาจะคั่วเองนะครับ มันเลยทำให้สดๆ ใหม่ๆหอมๆเลยนะครับ เสียดายร้านไม่มีที่นั่งแล้วก็สั่งใส่ถุงมา สั่งใส่ถุงก็ถุงละ60 บาทนะครับ บอกเลยเลยว่าถุงเบ้อเร่อเลยครับ อันนี้ผมเทมาแค่ครึ่งถุงนะครับ ก็เป็นร้านลาบตามสั่งเลยนะครับ จะเอาเป็นลาบหมูสับใส่หนังหรือไม่ใส่บอกก็ได้เลยนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นน้ำตกหมูนะครับ แต่ใส่หนังเพิ่มไปด้วย เนื้อหมูเขาจะมี2แบบนะครับ ทั้งคอหมูย่างแล้วก็เป็นเนื้อแดงนะครับ เราก็เลือกได้เลยบอกพี่เขาได้เลยนะครับ เราจะเอาแบบไหน ทีเด็ดของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือส้มตำปลาร้านะครับ หรือว่าจะสั่งเป็นตำซั่วใส่ขนมจีน รสชาตินัวมากๆครับปลาร้าพี่เขาทำเองครับ ต้มสุกสุกหอมหอมอร่อยเลยนะครับ แต่พอดีจังหวะผมไปเนี่ยดึกไปหน่อยครับ พี่เขาจะขายตั้งแต่6ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ถึงประมาณ3 ทุ่มผมไปประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแล้วปลาร้า และส้มตำก็หมดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ น้ำตกหมูเนื้อแดงกับหนังเนี่ยนะครับ ผมก็เลยสั่งมาได้แค่นี้ เดินมาอีกนิดหนึ่งก็จะเจอร้านพี่ต้องนะครับ เป็นร้านต้องหมาร่านะครับ ร้านต้องหมาร่าก็เลือกความเผ็ดได้หลายระดับเลยนะครับ แถมเนี่ยเดินมากลิ่นก็หอมโชยมาแต่ไกลเลยนะครับ ก็มีทั้งปลาหมึก ปลา หมูสามชั้นพริกหยวกยัดไส้หมูสับนะครับ ทีเด็ดเมนูเด็ดของร้านนี้เลยนะครับพริกหยวกยัดไส้หมูสับก็จะเป็นพริกกรอบนอก นุ่มใน หมูสับหมักเครื่องเทศได้อร่อยมากครับ คือร้านนี้เป็นหม่าล่าที่ไม่ใช่ว่าเผ็ดอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีความหวาน เค็ม เผ็ด กลมกล่อมอร่อยมากๆครับ ย่างมาร้อนๆนะครับ กับกลิ่นงาหอมๆมันสุดจัดนะครับ กัดไปนี่กรุบกรุบกับกรับกับงาแล้วก็พริกหม่าล่านะครับ พริกหม่าล่าที่นี่หอมมากครับ แล้วก็เผ็ดมากนะครับ มันหอมคะคุ้งไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นงากลิ่นพริก มันเข้ากันสุดๆนะครับ สำหรับพริกหยวกยัดไส้ไม้นี้ก็20 บาทนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวไส้กรอกข้าวนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ ร้านนี้เป็นไส้กรอกข้าว หนวดปลาหมึกยักษ์นะครับ อร่อยมากๆครับกรุบกรุบกรอบกรอบ ทีเด็ดเลยนะครับผม คือผมชอบน้ำซอสของร้านนี้ครับข้นๆเหนียวๆเลยนะครับเขาย่างแล้วก็เอาน้ำซอสราด ตามด้วยแปะพริกของทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมาล่า หรือพริกสูตรพิเศษของทางร้านนะครับเน้นๆเลยดูเต็มถาดเลยนะครับและก็โรยด้วยงาขาวนะครับ เข้ากันแบบลงตัวอร่อยมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกๆคนอิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับ